เราทั้งหลายทุกวันนี้บ่ได้เห็นความเป็นจริงนะคะ เห็นแต่มันหลอกลวง อจิตตสังขารนี่มาหลอกลวง มันปรุงแต่งให้ทุกข์ทั้งวันค่ะนะแบกไว้กอดไว้กอดทุกข์นั้นไว้ทั้งวันนะคะ เพราะว่าเชื่อมันนะคะโอ้แบกมันยังไม่พอกอดมันไว้ด้วยกอดแน่นเลยนะคะ ไม่ปล่อย ยึดมันไว้นะคะ นะว่าเราทุกข์เพราะอยากได้ดังใจ ที่จริงมันไม่มีสุขเลย แต่เวลาได้สิ่งที่พอใจบ้างเล็กๆน้อยๆก็ว่าสุข มีคนพูดถูกใจบ้างก็ว่าสุขอ่ามีคนขัดใจก็ทุกข์อีกแล้วอ่าเกิดอารมณ์โมโหไม่พอใจอีกแล้วนี่แหละค่ะ เพราะว่าอยากให้เขาพูด ดีทั้งวัน ไปไหนก็อยากให้เขาชมอยากให้เขาเว้าดีด้วย อยากได้อยากให้เป็นอย่างนั้น พอไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็เลยทุกข์เวลาลูกหลานพูด อ่าเราบอกเขาเขาไม่เชื่อฟังก็ทุกข์อีก เพราะว่าอยากให้เขาเชื่อพูดอะไรอยากให้เขาฟังอ่าอยากให้เขาทำตามนั้น